สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผม ManueL นะครับ และในคลิปนี้อยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้อยู่กับ Azzen'Ka เม็ดส้มชื่อว่าเบคอนนะครับ ก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่า Azzen'Ka ในซีซั่นนี้เนี่ยเป็น mage ยอดฮิตตัวต้นๆของเกมเลยนะครับ เนื่องจากได้ถูกปรับมาใหม่ rework โมเดลมาใหม่เนาะ skill ก็ทำให้ Azzen'Ka เนี่ยเล่นง่ายขึ้นโหดขึ้นแล้วก็เกรียนขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาให้ดูแนวทางการเล่นของ Azzen'Ka เม็ดส้มนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ผมจะมาแจกเซต rune item พลังแฝงของ Azzen'Ka เม็ดส้มก่อนเลยนะครับ เริ่มที่ rune นะครับ สีแดงใช้เป็น Desolate สิบ เม็ดนะครับ สีม่วง Spirit สิบ เม็ดส่วนสีเขียวใช้เป็น Stain สิบ เม็ดนะครับ พลังแฝงก็จะใช้เป็น Holy Thunder นะทุกคน มาดูทางด้านไอเทมนะครับ ชิ้นแรกขึ้นเป็นรองเท้าและ cooldown ตามด้วย Agony Boomstick Forty มงกุฎเวท Diadem นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกแก้ว Arctic Orb นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Azzen'Ka เม็ดส้มนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับ
สายหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix โฟร์ เค เลือกชมได้ทั้งมือถือ iPad คอม และทีวี มีทั้งโปรรายวันรายเดือน และพิเศษกับโปรหัวบ้านถาวรในราคาสุดคุ้ม เป็นไปตามเงื่อนไขที่ร้านกำหนด ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังแบบไหน ร้านมีให้คุณเลือกครบจบในที่เดียว มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ แอดได้ที่ @sharkpm ได้เลยนะครับ
มาครับมาดูแนวทางการเดินเกมของ Azzen'Ka เม็ดส้มในซีซั่นปัจจุบันกันนะครับ ตัวนี้ก็ได้ถูก remodel นะครับจากผู้ชายเป็นผู้หญิงนะครับ จากไม่มีเนื้อมีหนังนะมาเป็น ผู้หญิงสาววัยรุ่นนะครับ แล้วก็ถูกปรับ skill มา ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แต่ก็ มีความคงเป็น Azzen'Ka อยู่นะทุกคน อ๋อไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ mage ตัวนี้ patch นี้เนี่ยเจอบ่อยมากๆนะครับ ไม่ว่าจะใน rank หรือว่า ซี โอ วี นะทุกคน ซึ่งผมมองว่าปรับมาเนี่ยทำให้ Azzen'Ka เก่งมากขึ้นนะครับ เก่งขึ้นป่วนขึ้นด้วยนะครับ เวลาผมเล่น carry แล้วผมเจอ Azzen'Ka อีกฝั่งเนี่ยโอ้โหจะไม่ค่อยชอบนะครับ คือ skill อ่ะมันป่วนมันตอดไปตอดมาแล้วคือมัน สามารถทำให้เราเป็นหินได้นะครับอ่า skill เสานะครับเป็น skill หนึ่งเนาะเวลาปาโดนใครเนี่ยมันจะยกขึ้นด้วยนะครับ ยกขึ้นแล้วก็สามารถ combo กับ skill สองได้นะครับ อ่าตรงนี้ทำให้ Azzen'Ka เนี่ยมันเกรียนขึ้นนะทุกคน แล้ว skill หนึ่งเนี่ย มันสร้างเสาได้ไกลมากๆนะครับ เสาตรงนี้เนี่ยสามารถใช้เป็น ให้อ้อยโหนก็ได้นะครับ ใช้ combo กับอาต้าก็ได้ ฉีก็ได้ผลักเข้าเสาเงี้ยมันเหมือนหินก้อนหนึ่งนะครับ ซึ่ง Azzen'Ka เนี่ยเขาสร้างมาได้เนาะแล้วท่าหนึ่งนะทุกคน มีมากกว่านั้นก็คือเมื่อ Azzen'Ka เนี่ยใช้ท่าหนึ่งแล้ว Azzen'Ka อยู่ในวง skill หนึ่งนะครับ Azzen'Ka จะเป็นอมตะประมาณสามวิมั้งไม่แน่ใจนะครับ คือตรงนี้มันเกรียนมากนะครับ เวลาถ้าเราโดนไล่นะอ่าเนี่ยแบบเนี้ยคือเหมือนเหมือนจะโดน skill หนึ่งแล้วมันจะแข็งนะครับ ก็สามารถออกจากสถานะเป็นอมตะได้ด้วยนะครับ เวลาโดนไล่เนี่ย มันจะช่วย Azzen'Ka ได้เยอะมากๆเลยนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เนาะมันก็แบบเป็น mage ขาตายยืนจ่าย skill นะอ่ะ patch นี้ก็ มี skill ป้องกันตัวขึ้นมาอีกนะครับ skill โดยรวมนะครับ Azzen'Ka จะเข้าใจง่ายมากๆนะครับอ่าแล้วก็ เทคนิคการ combo ต่างๆนะผมก็ได้ขอ trick น้องเขามาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับ จริงๆก็อยากสัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าน้องเขาเนี่ยไม่ ไม่สะดวกนะครับอ่าไม่ค่อยอยาก น้องเขาเขินนะก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว ผมจะขึ้นเทคนิคการ combo ให้ท้ายคลิปนะครับ ทุกคนก็ ดูแล้วก็เอาไปเล่นตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพูดภาพรวมๆในเกมก่อนเนาะอ่าโอเคครับ อันนี้น้องเขาจะเน้น up ไปที่ skill สองนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown มานะทุกคน ก็ใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับ ในซีซั่นนี้ที่มัน top top เนี่ย คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้ ถ้ามีโอกาสจะหามาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ คือ Azzen'Ka เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่า เคยลงไปแล้วหรือยัง หรืออาจจะยังไม่เคยลงนะ น่าจะเป็นคลิปแรกมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมทุกคน เมื่อกี้คีล่าเข้ามาล้วงนะครับ แต่ล้วงไม่ถึงเพราะว่าน้องเขาอมตะตัวเองเนาะ แล้ว ulti เนี่ยสามารถผลักอีกคนที่เข้ามาล้วงเนี่ยถอยหลังได้นะครับ เป็น mage ที่ค่อนข้างเกรียนนะทุกคน เกรียนมากๆนะครับ แนะนำนะมือใหม่เนี่ยสามารถเอาไปเล่นตามได้เลยนะครับ คือเราไม่ต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ใกล้ๆอ่ะ เราจ่ายเสาใกล้ๆปา skill สองอ่ะแบบเนี้ย คือมันก็ทำให้อีกฝั่งเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะ อ่าแล้วผมลืมพูด passive นะครับ ไอ้ที่ทำให้ศัตรูแข็งเนี่ย เพราะว่า Azzen'Ka นะครับ passive เนี่ยจะสร้างสัญลักษณ์ใส่ฮีโร่หรือ unit อีกฝั่งเนาะ ถ้าครบ สาม ครั้งนะครับ อีกฝั่งจะกลายเป็นหิน ไม่แน่ใจว่ากี่วินะครับ ก็คือเกียร์นะครับ passive skill สองที่มันเด้งไปเด้งมาเนี่ยถ้ามันชิ่งครบ สาม ครั้งเนาะ ฮีโร่อีกฝั่งเนี่ยก็จะกลายเป็นหินนะครับ ส่วน ulti ก็จะเป็นการผลักเนาะ ผลักตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ combo กับ flicker ได้นะครับ ถือว่าเป็น mage ที่ ซี ซี จัดจ้านนะทุกคน อ่านี้โดนกิลเดอร์ล็อกนะครับ ตีมี่ชุบมาปุ๊บอ่าไม่น่ารอดนะช็อตนี้ อ่าก็ประมาณนี้นะครับกับ skill ของ Azzen'Ka นะทุกคน หลักๆเลยก็คือสร้างเสานะครับ ปาท่าสอง ส่วน ulti เนี่ยเราจะใช้ก่อนก็ได้ หรือจะใช้ตอนที่มีคนเข้ามาล้วงเราก็ได้นะครับ ไปเร็วๆแบบเข้าใจง่ายนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับต่อจากรองเท้าลด cooldown เนี่ยน้องเขาจะขึ้นเป็นอาโกนี่นะครับโอเคเรามาดูกันในเกมนะครับ ดูจากรูปฮีโร่แล้วเนี่ย ซี ซี หลักคือ Azzen'Ka นะครับ ที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นแบบ ซี ซี เล็กน้อยเนาะตีมี่อ่ะก็ยังช่วย ซี ซี นะ แต่อีกฝั่งเนี่ย ซี ซี จะหนากว่าเยอะเลยนะครับ มีทั้งแอนเนตเนาะแล้วก็โหกิลเดอร์นี่ เจอบ่อยมากนะครับ พอๆกับ Azzen'Ka เลยนะครับ skill ไล่ไวขึ้นเนาะ ไม่เจอเลนกลางก็โลมมิ่งนะทุกคน แต่แล้วช็อตนี้ครับลงมาเติมด้านล่างนะครับ flick เล่นนะครับ skill หนึ่งอ่าถ้าใช้ skill แม่นๆนะทุกคนจะใช้ skill หนึ่งดักก่อนก็ได้นะครับ แล้วตอนที่ Azzen'Ka ใช้ skill เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้ delay เหมือนซีซั่นก่อนนะซีซั่นก่อนเวลาเราจะไล่สัก skill นึงเนี่ย มันจะมีแบบเออแอนิเมชันนิดนึงนะแต่เนี้ยคือกดปุ๊บ skill มาเลยนะทุกคน ผมก็มองว่าการ remodel ครั้งนี้เนี่ยเป็นข้อดีกับ Azzen'Ka เยอะเลยนะครับ โอ้แต่ fight เมื่อกี้ก็ต้องยกให้ฉี่นะฉี่มา chain ซี ซี ดีมากนะครับ fight นี้ก็ต้องยอมไปก่อนนะ สูสีนะสูสีเกมนี้นะครับ ไม่ได้เกมนำจนเวอร์เกินนะครับ มีให้เห็นช็อตอีกฝั่งสวนเหมือนกันนะครับผม ก็อย่างว่านะทุกคน rank หกสิบ ดาวแล้วเนี่ย มันก็เจอคนเก่งเยอะนะครับ ยิ่งเป็นต้นซีซั่นด้วยนะครับ ก็มาเคลียร์กลางก่อนนะครับ สกอร์ก็ยังนำอยู่นะทุกคนนะมาดูช็อตดักพุ่มกันนะ เนี่ย skill เสาอ่ะโอ้โหกว้างนะ คือไกลอ่ะ นี่ยังไงครับ ดักไปปุ๊บผลักมาตรงนี้เรียบร้อยครับผมสอง kill โอ้โห แรงไหมทุกคน คือเดินมาแบบทีเผลออะ skill หนึ่ง skill สองแล้วก็ ulti นะครับผลักไปตอนผลักเนี่ยมันก็จะติด slow แล้วก็สร้าง damage ด้วยนะครับ ถ้าติด passive ตัวก็แข็งไปอีกนะทุกคน อ่าก็ ต่อจากอาโกนี่นะครับ เป็น Boomstick เนาะแล้วก็ตามด้วยฟอร์ตี้นะครับ จะเน้นแบบอ่า skill ป่วนๆนะ ป่วนยังไงให้อีกฝั่งครึ่งหลอดนะครับ ประมาณนี้นะ Azzen'Ka แรงจริงๆทุกคน ใครที่อยากเล่นตามนะครับ ดูจากคลิปนี้แล้วก็เอาไปหัดเล่นได้นะครับ key หลักเลยเนี่ยผมว่า skill หนึ่งนะ skill หนึ่งต้องเป๊ะนะครับ skill หนึ่งต้องอ่าเน้นยกให้โดนก่อนนะ ถึงจะ full combo ได้นะครับ น้องเขาก็ จะแบบ เลื่อนหน้าจอนิดนึงนะครับ เวลาจะใช้ skill หนึ่งเนาะ ไปปุ๊บนะอันนี้ ulti โซนนะครับ โซนไม่ให้อีกฝั่งเข้ามาในป้อมนะครับ เพื่อนจะได้ตีป้อมได้นะ ผมมองว่าดีนะ ulti โซนได้ skill หนึ่งโซนได้นะครับ อันนี้เลยครับ เวลาอยู่ใน skill หนึ่งนะ น่าจะสามวินะ ถ้าผมจำไม่ผิด ที่อ่าน skill มานะครับ น่าจะสามวิตอนที่เป็นอมตะนะครับ skill สองนะครับ เราสามารถปาใส่เสาได้เลยนะครับ คือไม่ต้องรอให้ skill สองเด้งหาฮีโร่แล้วก็เด้งเข้าเสาก่อนไม่ต้องนะทุกคน วางหนึ่งปุ๊บปาสองยัดใส่ได้นะครับอ่าแล้วถ้าใครเดินเข้ามาใกล้เสาเนี่ย skill สองมันจะชิ่งไปหาทันทีนะครับถ้าชิ่งครบสามครั้งอีกฝั่งก็กลายเป็นหินเหมือนกันนะผมมองว่าโคตรดีตรงนี้ ดียังไงนะครับช่วง late game skill หนึ่งนะมันไกลนะใช่ไหมเราปาท่าสองไปใช่ไหมแล้วถ้าใครเข้ามาใกล้ๆเนี่ยเราก็ทำ damage ต่อใส่เขาได้แล้วนะครับแล้ว late game ของมันไม่ใช่แค่สองชิ้นสามชิ้นใช่ไหมถ้าของเยอะๆ damage แรงๆเนี่ยคนที่ไม่ได้ออกทอยนะอย่างเช่นป่าหรือว่า carry โดนเข้าไปนะครับยังไงก็น่วมครับทุกคนแล้วช็อตนี้ครับโอ้กิลเดอร์ล็อกสวย ulti กิลเดอร์เสร็จโดนแอนเนตต่อนะครับโดนฮายาต่ออีกโอ้โห มอบนะครับต้องมอบ โดนหลายกระทงเหลือเกินนะ อ่าโอเคแต่เพื่อนก็ยังฆ่ามาได้นะครับสองแลกสามก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะ <laughs> ถามตีมี่เลยไม่ล้างจริงเหรอตีมี่อาจจะไม่มีก็ได้มั้งโอ้ช็อตเมื่อกี้แบบชุลมุนมากนะทุกคน
เอ่อผมไม่ล้างครับ
หึ
ผมจะไม่ล้างครับ ผมเล่นเจอไอ้
อ๋อ เสียงตีมี่นะทุกคนเขาเปิดไมค์
อะไรวะกิลเดอร์ผมไม่เคยออกล้างเลยครับ
อ่าเขาบอกคือเจอกิลเดอร์เขาไม่ออกล้างนะ ก็เจตนารมณ์ค่อนข้างชัดเจนนะครับโหแต่อีกฝั่งซีซีหนามากนะครับทั้งกิลเดอร์แล้วก็แอนเนตนะเนาะ
ผมไม่ออกล้างนะเพื่อน ไม่ต้องหวังพึ่งกูเยอะกูมีอันกูมี
อ่า
ulti กูช่วยได้อะ
เอามี ulti ช่วยได้นะไม่ต้องหวังพึ่งเขาเยอะโอ้โห
แค่นั้น ออกล้างออกล้างไปมึงก็หนีไม่รอดอะเพื่อนถ้ามึงอยู่กลางวง
เปิดไหม <laughs>
มึงจะรอดยังไงวะ
เออเปิดไมค์ชัดเจนนะ
แล้วมึงยังเป็นรองเท้าลด cooldown อีก
มาโอ้โหโดนโดนย้อนสอนเลยฮะ Azzen'Ka
หรือหรือหรือกูพูดอะไรผิดวะไหนไหนมึงเปิดไมค์มาคุยกับกูหน่อยดิ
<laughs> เขาให้เปิดไมค์คุยกับเขาเลยนะ เออเป็นแบบ roam ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ คือแบบเออผมผมจะออกคิวอ่ะผมเล่นอย่างเงี้ย ผมไม่ออกล้างนะ อ่าเป็นเพื่อนๆคิดว่าไงครับถ้าเกมนี้เจอกิลเดอร์กับแอนเนตนะ อ่าลองพูดพูดคอมเมนต์กันมาได้ครับถ้าเป็น main roam นะ คิดเห็นยังไงนะ โหแต่ตอนแรกอะที่ผมได้ยินเสียงแกผมดูว่าผมเปิดคลิปพี่บอมคนป่าอยู่นะ โหเสียงเหมือนพี่บอมคนป่ามากเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้พาดพิงนะเสียงคล้ายเสียงคล้าย
ต้องต้องต้องถอย
อ๋อเป็นเสียง roam นะ
ใจเย็นนะ
อ่าครับเปิดไมค์ยาวเลยครับอันนี้
ต้องต้องให้ต้องให้ผู้หญิงตีอะผมผมมี ulti นะครับ
อ่าแต่เอเซนก้าเขาก็ไม่ได้พิมพ์หยาบคายอะไรนะเขาแค่พิมพ์ว่า ไม่ล้างจริงหรอแค่นี้เองนะครับอ่าแต่ตีมี่นี่เปิดมาเป็นชุดเลย
แทงอยู่ ตีป้อมก่อนได้ไหม
<laughs> เออก็ สีสันในเกมนะเออนี่
ล่างล่างต่อได้นะครับล่างต่อได้
อัดคลิปในเกมมานะครับก็จะมีเสียงแบบนี้เนาะโซโล่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกมนี้
ล่างคีบเยอะ สี่สี่วิผมมีเติมเลือดให้ กลางระวังนะครับ
นะทีมี่เขาก็พูดดีนะเขาไม่ได้แบบ
ระวังคีล่าสเปซเอง
เออด่าอะไรนะครับแค่แบบเออผม จะเล่นฮิวอ่ะเออทำไมอ่ะผมจะเล่นฮิว
เปรี้ยวจัดว่าตีหมดแล้วไล่ไล่ได้ไหมทันไหมวะ
นะไม่เหงานะคลิปนี้ไม่เหงานะมีผมเสียงผมกับเสียงตีมี่นะครับ
ไม่น่าทัน เออ
โหถ้ามีเสียงน้องเขามาสัมภาษณ์นี่หา หาแน่นอนนะ อ่าตรงนี้ก็หูโดนกิลเดอร์ไปครึ่งหลอดเลยนะทุกคน
แต่นั่นก้าผม ไม่มีเติมเลือดนะเพื่อน สิบเจ็ดวิ
อ่าก็ไม่มีฮิวนะครับแจ้ง Azzen'Ka นะน้องเขาก็
บนระวังนะครับ
กลับไปรีนะครับตอนนี้ได้เป็นฟอร์ตี้แล้วนะทุกคน
มาสอง เฮ้ยของแม่นของแม่นเลย
ไปครับ
คิล่าคิล่า
ขี่สราม
คิล่าน่าจะอยู่
ไปกลางนะ
คิล่าเข้าบูเราหรือเปล่าดูดูบูหน่อย บูมันยังออกโอเค
ผมว่าคอเกมเงี้ย สนุกนะทุกคน
มีบูมันนะเพื่อนบูมันเกิดเมื่อกี้
คือแบบถ้าเราไปคนเดียวแล้วมีคนคอเกมด้วยเนาะ มันจะแบบ เออการเล่นอีก feel หนึ่งเลยมันจะไม่แบบ ตึงเครียดเกินไปนะครับผมว่ามันก็สนุกอีกแบบนะ ครับ
เราเล่นได้นะเพื่อนในพุ่มข้างหน้าผม
สีสันของคนที่โซโล่นะจะเจอแบบเออเปิดไมค์บ้าง
เฮ้ยอันติแล้ว
เล่น เงียบๆบ้างแบบนี้นะครับ
บนบนกำลังไปกำลังไปบน
อ่าขอเกมชัดเจนนะ คือขึ้นบนลงล่างยังไงจะเข้ามีฮิวไหมอ่าแจ้งชัดเจนนะ
ป้อมยังไม่แตก ยาก
ถือว่า
แต่ที่จริงนี่เราเรารวมสีแล้วให้ฟอร์เรนแยกก็น่าจะไหวแล้วนะ
อ่า อาจจะให้ฟอร์เรนแยกไปนะไฟสี่
เราตีป้อมได้เรื่อยๆเอลสูก็ สู
โอ้โหยาเน็ต
สวยเซนก้า
โคตรแรงทุกคน คือแค่ยกนะยังไม่ยังไม่ทันผลักสุดเลยนะตายแล้วนะครับ
ไปกีฬา
แรงมากนะครับ
ผมไม่มีล้างนะระวังฉีฟิกตบนะ ดูดีๆ
อ่ะตรงนี้ก็ มาโซนนะครับ
เฮ้ยสวยคิล่าโลคิล่าโล
โซนไปคีร่าจะตายนะ
ไม่ฉีในพุ่ม
อ่าเนี่ยสร้างเสามาโซนเลยครับใครจะกล้าเข้ามานะ
ฉีพุ่มบน ยังไม่ออกนะ
เจอเสา Azzen'Ka ไปก็จะสยองแล้วนะครับ
ออกแล้วอ่ะ ไถไถบนก่อนก็ได้นะเพื่อน
อ่าถ่ายบนถ่ายบน
เนี่ย น่าน่าจะได้แล้วมั้งมีรถอยู่ผมโซนให้อยู่ ไม่แน่ใจมันน่าจะไปรอบูหรือเปล่าโนบูห้าวิ
น่าจะ โซนพุ่มบนนะครับเอาป้อมก่อนเอาป้อมแรกก่อนเทียร์แรกก่อน ยังไม่โผล่นะตีมี่โผล่ตัวเดียวนะครับตีมี่โผล่ตัวเดียว เหมือนกิลเดอร์จะรู้แล้วทุกคน อ่าได้ tier สองมาแล้วนะครับ โอ้ยอันเน็ต
ก็เล่นรับไหวใช่ไหมคีล่าเพื่อนเฮ้ยป่าเราเจ็บอ่ะ แต่ผมอยากเล่น
อ่าส่งฟอร์เรนไปกันล่างนะครับ
โอ้โหป่า
ล่าง wave ตกมากเลย
ดันกลางเข้าไปได้ไหม
อ่ามาแล้วครับมงกุฎเวทนะครับ ใครโดน skill เข้าไปนะบอกเลยว่า
โอ้เหี้ย เอ้ามันกิ้งพอดีไม่ไม่มันกิ้งกิ้งแล้วมันชุบไม่ติด
ชุดเดียวตายได้เลยนะ วิโอ้โห ช็อตนี้ เรียบร้อยเลยครับ ติมี่ไม่มีชุบด้วยนะทุกคน อ๋อเอลซูฟิกโอเคครับก็เป็นช็อตที่เผลอนะครับ
อะไรวะ
ไม่เป็นไรช็อตนี้พลาดกันได้
ไม่ทัน
ตัดมาตอนนี้เลยนะครับตอนที่ก๊อตขึ้นเลยเนาะอีกประมาณ
เดี๋ยวได้กด
หกวินาทีนะครับผม
ฉีนี่
คีร่าแยกบนนะเฟอร์เรนจริงๆเฟอร์เรนเนี่ยต้องไปบนนะ ไม่น่าอยู่ล่างนะครับ
บนระวังคีล่าครับ
อาจจะต้องสลับโยกกันนิดนึงนะ เฟนิกซ์ต้องมาอยู่ตรงนี้นะทุกคน
ล่าบน
เฟนิกซ์เคลียร์นะแต่ว่าฟอร์เรน
อยู่กับเซนก้าคุมนั้นเพื่อนระวังมันชิดนะ
ฟอร์เรนไม่ได้แยกนะ อาชีก็ยังอยู่นี่นะครับอุ้ยยกสวยมากทุกคน ยกสาม
โอ้โหเฮีย
อุ้ย
สวยสวยสวย
สะพายจัดแล้ว flicker ปาสาวใส่เด้งไป กิลเดอร์แข็งนะครับเอลสุยังไง
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เรียบร้อยครับ
ไอ้
จบได้เนี่ยจบได้นะ
หายแล้วมันลำไหมน่ะ เม็ดเดียว
ฮายาฮายาไม่เด้งนะแต่ฉีมา
ฉี
ชุบสวยครับ เด้ง skill ไปแล้ว
เม็ดเดียว
นัดเดียวโอ้โหไม่โดน
เม็ดเดียว จบจบเลยได้ไหมเพื่อนไอ้เหี้ยกู
โหพลิกเพราะแอสเซนกานะครับ ช็อตเมื่อกี้น้องเขายกสวยมากนะยกสาม
ไม่มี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 
น่าจะ จบเกมเลยนะทุกคน นี่แหละครับ ความเกรียนนะของฮีโร่ตัวนี้แล้วผลักเข้ามาเป็นไง ไม่ถึงตัวด้วยนะครับเราต้องแบบ ulti อ่านอนาคตนิดนึงนะจะเล่นตัวนี้ เรียบร้อยครับก็ จบไปในเวลาสิบห้านาทีนิดๆนะ สิบห้าหรือสิบหกนี่แหละนะครับก็เป็นช่วง late game พอดีนะครับ ก็ถือว่าเป็น mage ที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่มากๆนะครับ Azzen'Ka นะครับซีซั่นนี้ ไปหัดเล่นกันได้นะทุกคน mage เล่นง่าย ซี ซี หนานะครับผม เกมนี้ก็ เป็นดาวที่หกสิบหกนั่นเองนะครับ เอ็ม วี พี ครับก็เป็นตีมี่นะครับค่าห้าตัวตายสอง assist สิบหกนะครับแล้วคือ roam เนี่ยไม่ได้เล่นแย่เลยนะครับคอเกมดีมากนะแต่ก็เขาเล่นเป็นสไตล์เขาอะเนาะสำหรับช่องทางการติดตามของ Azzen'Ka คนนี้นะครับน้องเขาได้ฝากเป็น ไอ จี มานะครับผม ไอ จี นี้เลยนะครับทุกคนก็ไปติดตามน้องเขาได้นะครับหรือว่าอยากรู้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะครับไปถามน้องเขาได้ใน ไอ จี เลยเนาะเทคนิคการ combo ต่างๆนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับใกล้ถึงแล้วแหละนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนจะจบคลิปนะครับผมก็จะมาแนะนำแว่นออฟตัสอีกตัวหนึ่งเนาะคลิปที่แล้วเป็นอันที่ผมใช้อยู่นะก็เป็นตัวนี้นะครับแต่คลิปเนี้ยจะเป็นตัวรองท็อปมาหน่อยนะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ทุกคนเนี่ยจับต้องได้ง่ายนะครับนี่มาเป็นกล่องเลยนะครับก็จะเป็นรุ่น Zero นะครับแล้วก็เป็นเลนส์ Retina X Ember เนาะก็เป็นเลนส์สีเหลืองนะครับนี่อันนี้เป็น ขาแว่นจะเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าเป็นวัสดุที่ทนทานมากนะครับอ่านี่ครับก็จะเป็นรุ่นที่ราคาถูกลงมาหน่อยนะครับแต่ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเป็น พลาสติกที่คุณภาพดีนะทุกคนไม่ใช่แบบพลาสติกกิ๊กก๊อกนะก็ นะครับผมใครที่สายเกมนะครับทำงานหน้าจอคอมบ่อยๆนะ ตัวเนี้ยช่วยกรองแสงสีฟ้าได้เยอะมากๆนะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งวันโดยที่เราถนอมสายตาเราไม่ปวดตานะครับก็ใครอยากได้นะครับอยากมีไปกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะครับเป็นลิงก์ของร้านโดยตรงเลยนะครับ Official นะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ